ปัญหาตรงนี้หลายๆคนเจอนะระบบเบรกง่ายนะแต่ต้องเข้าใจ สวัสดีครับวันนี้นะครับมาคุยกันโหนกนะครับว่าเบรกมีปัญหาเบรกสั่นเบรกไม่อยู่เบรกด้านเบรกอะไรเป็นอะไรรู้ได้ยังไงเพราะอะไรเดี๋ยวมาคุยกันในคลิปนี้ครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่านะครับระบบเบรกเนี่ยนะครับเวลามีปัญหาเนี่ยมันคงจะไม่ได้มีปัญหาจากรถป้ายแดงอยู่แล้วถูกไหมครับมันน่าจะมีปัญหาจากการที่เราใช้งานไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันมีปัญหา ถูกไหมครับส่วนใหญ่เนี่ยเบรกที่คนมักจะมีปัญหากันก็เรียกว่าเบรกเฟดนะครับก็คือเบรกที่เวลาเบรกแล้วแม่งลื่นไถลนะครับเบรกแล้วเบรกแล้วมีเสียงเบรกแล้วแม่งสั่นนะครับประเด็นพวกนี้ผมอยากให้ทุกคนแยกกันก่อนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยระบบเบรกที่เวลาเราเหยียบคันเร่งไปนะครับแยกกันก่อนนะเหยียบคันเร่งไปปั๊บเหยียบคันเร่งคือเหยียบฝั่งขวาสุดถูกไหมครับเหยียบคันเร่งปั๊บรถสั่นประเด็นนี้นะครับคือการที่อาจจะเกิดจากการถ่วงล้อประเด็นนี้อาจจะเกิดจากการเรื่องเพลา ประเด็นนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเบรกหรืออาจจะเกี่ยวก็ได้ครับจานมันไม่กลมหรือจานมันคด อันนี้อาจจะทำให้รถมีปัญหาเรื่องสั่นต่อเนื่องจากการที่จานมีปัญหา ส่วนใหญ่เนี่ยระบบเบรกที่มักจะมีปัญหาและอยากให้ทุกคนสัมผัสง่ายๆในช่วงความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับคุณขับรถไปดูช่วงระยะนี้ถ้าจะชัดๆเนี่ยความเร็วหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ลองเหยียบเบรกดูถ้ามันสะท้านขึ้นพวงมาลัยแบบ นะครับอันนี้คือปัญหาเรื่องระบบเบรกนะครับเวลาระบบเบรกเนี่ยมีปัญหาเรื่องการสั่นนะครับวิธีการแก้ไขก็มีอยู่หลายๆอย่าง นะครับระบบเบรกที่สั่นเนี่ยนะครับก็มีประเด็นว่าหนึ่งผ้าเบรกเออจานคด นะครับลักษณะจานที่คดเนี่ยนะครับก็คือจานที่แม่งไม่กลม นะครับจานที่มันไม่กลมเนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามีวิธีการแก้ไขด้วยการสองวิธีหนึ่งคือการเจียจาน การเจียจานเนี่ยก็แยกออกเป็นอีกสองส่วน การเจียจานที่ถูกต้องก็คือการเจียจานแบบประชิดล้อก็คือเอาเครื่องเข้าไปเจียในดุมล้อเลยนะครับอีกประเภทนึงก็คือการถอดจานออกมาแล้วก็เอาไปเจียบนเครื่อง milling จานหรือว่าเขาเรียกว่าเจียแท่น นะครับทั้งสองระบบนี้ใช้ได้ทั้งคู่นะครับก็อยู่ที่ว่าคุณสะดวกแบบไหนนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการเปลี่ยนจานเบรก นะครับการเปลี่ยนจานเบรกในยุคสมัยเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าจานเบรกเนี่ยค่อนข้างจะถูกนะครับยกตัวอย่างเช่นณปัจจุบันอย่างตัวผมเองนะที่ร้านผมเนี่ยก็มีจานหลายประเภท เดี๋ยวค่อยพูดถึงผ้าเบรกนะคุยเรื่องจานก่อนระบบจานเบรกเนี่ยนะครับเชื่อไหมว่าแบรนด์ Membo Membo นี่ก็เป็นแบรนด์ที่ทุกคนโอ้ย Membo นะครับเชื่อไหม Membo เริ่มต้นคู่หนึ่งแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ตอนหนึ่งใบนะใบละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับสมมุติถ้าเป็นรถแจ๊สตัวท็อปเลยเป็นแจ๊สแจ๊ส จี อี จี เค จานที่มันเป็นเซาะร่องและเป็นจานเอ็กซ์ต้า เชื่อไหมใบละ สองพัน คู่หนึ่ง สี่พัน บาท คุณได้จานใหม่เลยนะครับฉะนั้นผมจะบอกว่าจริงๆจานเบรกเนี่ยราคาไม่แพงอย่างที่ทุกคนคิดนะ นะครับนะฉะนั้นนะผมจะบอกว่าสมมติรถขี้เกียจเจียจานมีลูกค้าแบบกูไม่เจียหรอกเนี่ยเจียจานแม่งไม่จบก็มีนะครับก็เจียจานไม่จบบางคนก็ใช้วิธีการเปลี่ยนจานเบรกฉะนั้นบางคนบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยที่ร้านเราเนี่ยมีแต่จานเบรกแพงนะครับตอนนี้มีจาน Brembo เข้ามาตัวใหม่ ฉะนั้นผมจะบอกทุกคนว่าจาน Mambo ก็มีจานตั้งแต่จาน โอ อี เอ็ม จาน Extra คือจานที่ทนความร้อนและระบายความร้อนได้ดี ต่อมาเนี่ยนะครับแบรนด์ top กว่านั้นที่มีในตลาดที่มันมีมานานแล้วก็เป็นจานของแบรนด์ Nexter จานเบรกสำหรับผมนะครับ อันนี้คือผมพูดของกลุ่ม โอ อี เอ็ม ใจเย็นๆนะ โอ อี เอ็ม คือขนาดจานที่มีจานขนาดเท่าเดิม ฉะนั้นจาน โอ อี เอ็ม อีกตัวหนึ่งที่มันจะขายดีและ top ที่สุดของร้านผมคือจานของแบรนด์ Dixel อันนี้คือรถญี่ปุ่นที่เป็นรถเก๋งนะครับ ส่วนถ้าใครขับรถยุโรป เอ้ยไม่ใช่ ส่วนใครขับรถกระบะ ก็มีพวกจานของเอ่อตระกูลเอ่อ ดี บี เอ นะครับ จานตระกูลนี้ก็เป็นจาน โอ อี เอ็ม เหมือนกัน ฉะนั้นทุกคนต้องแยกก่อนนะครับ ว่าจานที่มีลักษณะนะครับเราเตอร์ตัวเดิมขนาดเท่าเดิม ใบจานเท่าเดิม ยกปั๊บใส่เลย อันนี้เขาเรียกว่าจาน โอ อี เอ็ม ถอดจานเก่าออกใส่จานใหม่ ไม่ต้องใส่ขาเบรก อันนี้คือจาน โอ อี เอ็ม นะครับ ขนาดเท่าเดิม performance มากขึ้น จานประเภทที่สองเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าจานขยาย บางท่านบอกว่าอุ้ยเปลี่ยนแม็กขอบสิบห้า ตอนแรกขอบสิบสี่ เปลี่ยนแม็กขอบสิบห้า แจ๊สบางรุ่นซื้อแม็กขอบสิบห้า เฮ้ยใส่ทั้งทีใส่จานขยายก็ได้นี่ ก็คำตอบก็คือใช่ จานขยายเนี่ยเวลาคุณใส่จานขยายเนี่ยอย่างพวกจานที่ผมขายอยู่ที่ร้านเป็นจาน run stop จาน run stop ของเราเนี่ยจะเป็นจานชิ้นเดียวนะครับ จานชิ้นเดียวเนี่ยก็จะมีทำ hub สีตรงกลางให้ จานอย่าง run stop เนี่ยคู่หนึ่งก็เริ่มต้นที่คู่ห้าละ ห้าพันห้า คู่หนึ่งนะพร้อมขาเบรกขอบสิบเจ็ดก็คู่ละ หกพันห้าร้อย บาท ขอบสิบแปดก็เริ่มต้นคู่ละ แปดพัน นะครับอ่ารถหกรูก็เริ่มต้นคู่ละ หมื่นสองพัน ฉะนั้นคุณต้องแยกก่อนว่าคุณจะใช้จานเบรกระบบแบบไหนนะครับ บางคนถือโอกาสว่าเฮ้ยไหนๆจะเป็นทั้งที่อัปเกรดขนาดจานเป็นจานที่ใหญ่ขึ้นได้ไหมคำตอบก็คือได้ แต่อย่างที่ผมบอกเลยว่าคุณก็ต้องดูก่อนว่าระยะของล้อแม็กคุณมันใส่จานเบรกได้หรือเปล่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณวางแผนทำรถคุณต้องวางแผนให้ถูกว่าเฮ้ยระบบเบรกสั่นสั่นแล้วอยากแก้ปัญหายังไง อันนี้คือระบบการเปลี่ยนจานเบรกนะครับ อันนี้คือเรื่องจานเบรกจบแล้วนะ คราวนี้หลังจากจบระบบจานเบรกเนี่ยตัวที่เป็น subset กับจานเบรกคืออะไร ผ้าเบรกถูกไหมครับ ระบบที่เป็น subset ของผ้าเบรกเนี่ยผ้าเบรกที่ร้านเรานะครับ ที่ร้านผมก็มีตั้งแต่ Nexter Nexter ก็จะมีตัว Mil Spec สำหรับรถบ้าน คนเริ่มซิ่งหน่อยก็เป็นตัว Pro Spec ตัวที่คนซิ่งจัดๆก็เป็นตัว Race Spec ถูกไหมครับอ่าตัวต่อมานะครับ อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักก็คือแบรนด์ Mambo Mambo เนี่ยก็มีจานเอ่อผ้าเบรกของตัว Mambo ตัวธรรมดา แล้วก็ตัวเซรามิกสองตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ อีกแบรนด์หนึ่งที่เข้ามาใหม่เอ้ยตัวหนึ่งที่ขายดีที่สุดในร้านจะเป็นแบรนด์ Dixel แบรนด์ Dixel เนี่ยพื้นฐานมันเป็นผ้าเบรกญี่ปุ่นทั้งหมดทั้งล็อต ฉะนั้นเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่ารถอย่างตระกูลพวก Isuzu จะไม่มีบนรถรุ่นนี้นะครับ อย่าง Mitsubishi Fortuner Jazz Vios Mazda พวกนี้จะมีทั้งหมดเป็นแบรนด์ Dixel คราวนี้ในแบรนด์ Dixel เนี่ยมันก็มี Product อยู่หลาย ๆ ตัว ผมก็ต้องอธิบายให้ฟังก่อน แบรนด์ Dixel เนี่ยที่เราขายดีคือตัวเริ่มต้น คือตัวเอ่อ next เอ่อตัว แบรนด์ Dixel ตัว Premium Spec คือราคา Dixel เนี่ยมันเป็นราคา fix price หมายความว่าตัว Dixel ตัว Premium Spec ราคาคู่หน้า สองพันเก้าร้อย คู่หลังราคา สองพันหกร้อย นะครับถ้าเป็นจานเอ่อไอ้ถ้าเป็นตัวผ้าเบรกตัว อี เอส Type สำหรับคนที่ขับรถเร็วขึ้น ก็จะเป็นตัวคู่หน้าคู่ละ สี่พันสองร้อย คู่หลังคู่ละ สามพันแปดร้อย นะครับตัว Type Type M ตัวนี้คือตัวพรีเมียมที่สุด คือเป็นผ้าเบรกที่ฝุ่นน้อยและเบรกดี คู่หนึ่งก็ประมาณ หกพันห้าร้อย ตัว Type Z คือตัวท็อปที่สุดสำหรับคนที่วิ่ง One Make Race คนที่แบบต้องการ performance สูงๆ Type Z เริ่มต้นที่คู่หนึ่งก็ประมาณ เก้าพัน บาท ฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าผ้าเบรกมันมีหลายเกรดนะครับ ทุกคนต้องใจเย็นๆ และพยายามเลือกตัวที่คุณเหมาะสำหรับการใช้งานของคุณนะครับ บางคนบอกว่าใส่แค่ผ้าเบรกดีๆ ใส่จานดีๆ ใส่สายถักเข้าไปช่วย ก็ทำให้ระบบเบรกดีแล้วนี่นาพี่โหนกคำตอบก็คือใช่ อีกจุดหนึ่งที่ผมมักจะแนะนำลูกค้าเสมอคือการไล่น้ำมันเบรก ที่ร้านเราเนี่ยนะครับมีการไล่น้ำมันเบรกเป็นระบบใหม่ เป็นระบบเอ่อใช้วิธีการไล่ผ่านระบบเครื่องไล่น้ำมันเบรก นะครับเครื่องไล่น้ำมันเบรกที่ร้านเนี่ยตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นพร้อมน้ำมันแมมโบ้ ห้าจุดหนึ่ง แพ็คหนึ่งก็คันละ สองพัน บาท ถ้าเป็นปั๊มแต่งก็ราคาแพงขึ้น หนึ่งพัน บาทเป็น สามพัน บาท ราคานี้คือเราให้ไล่ให้ทั้ง สี่ ล้อ สำหรับคนที่ต้องการแก้ปัญหาเรื่องเสียงเบรก เอ้ยไม่ใช่ระยะเบรกให้มันสั้นลง นะครับ คราวนี้บางท่านบอกว่าการไล่น้ำมันเบรกเนี่ยทำไมผมถึงไล่ผ่านระบบ เพราะผมต้องบอกทุกคนคือไล่ผ่านระบบช่างมันไม่ error เพราะมันเป็นเครื่องดันน้ำมันอัตโนมัติ นะครับ ฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำทุกคนคือ ถ้าคุณคิดว่าระยะเบรกมันยาว คุณอยากให้ระยะแบบแตะแล้วมันอยู่ คุณต้องใช้วิธีการเปลี่ยนสายถักเบรกเข้าไปช่วย สายถักเบรกเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆระบบท่อน้ำประปา นะครับ ไล่จากสองหุนไอ้สี่หุนไปเป็นสองหุน รูเล็กลง รูรูสายมาใหญ่ออกเล็ก แม่งก็ฉีดได้ไว คาลิปเปอร์ก็ให้ตัวได้ไว ฉะนั้นถ้าคุณไล่น้ำมันเบรกดีๆ ใส่สายถัก รับประกันเรื่องการจบ แล้วผมบอกเลยว่าขับโคตรดี นะครับ ฉะนั้นผมจะบอกทุกคนก่อนว่าระบบเบรกง่ายนะ แต่ต้องเข้าใจ โดยเฉพาะว่าคุณจะต้องรู้ว่าเฮ้ย เป็นที่ผ้าเป็นที่จาน นะครับ อีกระบบสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าระบบการเปลี่ยนคาลิปเปอร์เบรก ไอ้ใครที่ใช้การเปลี่ยนคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าปัญหาจะเริ่มเยอะ เพราะคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของหนึ่ง มันต้องไม่ได้ล้อแม็กที่มันตรงกับการใช้งาน สอง การใช้พวกเนี้ยถ้าสมมุติล้อแม็กไม่ตรงกับการใช้งานคุณต้องวางอะแดปเตอร์หรือ สเปเซอร์เข้าไป พอคุณวางเข้าไปอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เบรกคุณจะสั่น ถูกไหมฉะนั้นผมจะบอกทุกคนเลยว่าปัญหาตรงเนี้ยหลายๆคนเจอนะ ฉะนั้นถ้าสมมุติว่ายังไม่พร้อมที่จะซื้อคาลิเปอร์ดีๆใส่ ผมแนะนำไล่ระบบเบรก โอ อี เอ็ม จะขยายเปลี่ยนผ้าให้เหมาะกับการใช้งาน เพียงแค่นี้อาจจะตอบโจทย์แล้วก็ได้ นะครับเพราะว่า หลายๆท่านเนี่ย บอกหุ้ยจานขยาย run stock เนี่ยคด ผมขายมาไม่เคยเจอคดเลย นะครับใครบอกพระอาจารย์เบรกดิกเซลไม่ดีนะครับผมบอกตรงดิกเซลทนความร้อนถึง หนึ่งพัน องศา นะครับอ่าใครบอกผ้าเบรกแบรนด์ Nexter Dixel ไม่ดี ยี่ห้อไหนดีเหรอในตลาดนะครับเพราะผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องเสียงระบบเสียงเบรกมากๆนะครับฉะนั้นถ้าตัวไหนมีปัญหาตรงจุดนี้นะครับที่ร้านเรามีการรับประกันให้ทุกคันนะครับที่ร้านเนี่ยก็ต้องบอกก่อนการเจียจานเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ได้ซื้อผ้าเบรกกับเราค่าบริการเจียจานคู่ละหกร้อยเริ่มต้นถ้าใครเปลี่ยนพร้อมผ้าเบรกค่าเจียจานก็ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือสามร้อยบาท นะครับหลักการก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองขับดูนะครับถ้ารถมีปัญหาเรื่องเบรกสั่นก็ลองดูคลิปนี้แล้วทำความเข้าใจก่อนว่าตัวคุณเองมีปัญหาตรงจุดไหนจะได้แก้ปัญหาให้มันถูกจุด นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับฝากร้านด้วยละกันนะครับร้านป.ธนพัฒน์มีสองสาขานะครับสาขาติวานนท์กับสาขาบางใหญ่นะครับสะดวกสาขาไหนเรียนเชิญสาขานั้นนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับ